สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่องของครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ โอ้โห คือไลฟ์สดจนหน้าซีดเลยค่ะ วันนี้มาแชร์ให้ฟังนะคะ มือใหม่สร้างตัวเองในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ ทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขออนุญาตแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ เอ่อ ว่างนะคะ ก็เข้ามารับฟังด้วยกันนะคะ อ่า เดี๋ยวครูยุ้ยขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะ อ่ะ นิดสักครู่นิดนึงนะคะ นี่ โอเค หน้าจอกลับมาปกติแล้วนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คือแต่งตัวจนว่า เอ่อ ไปไลฟ์สดนะคะ ใน TikTok มานะคะ ยินดีต้อนรับสู่นะคะ เสียงคือเสียงหายเลย เพิ่งจะจบลงไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนคือมาราธอนมาก <laughs> นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ อ่ะ เรากลับมาที่ช่องของเรานะคะ ในแพลตฟอร์มสีฟ้า ในแพลตฟอร์ม เอ่อ แพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ ซึ่งครูยุ้ยเพิ่งจะลงไลฟ์ไปคือเสียงแหบเสียงไกลเลยนะคะ ทั้งเป็นทั้งเป็นรอบเดือนด้วยนะคะ เสียงหายเลยค่ะ ไลฟ์ทั้งตีห้า ไลฟ์ตลอดเวลาค่ะ ไปอยู่ใน TikTok ทั้งวี่ทั้งวันค่ะ วันนี้จะเอาอัปเดตข้อมูลให้กับทุกคนนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ รู้สึกว่าอยากจะไปสร้างตัวตน ใครๆก็ไปลุยในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ ทำยังไงบ้างนะคะ วันนี้เข้ามาฟังค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาฟังแชร์ให้กับครูยุ้ยหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้หน้าสดนะ แต่งหน้าแล้ว แต่ว่าลืมติดขนตานะคะ เพราะว่า เอ่อ <laughs> อะไรเข้าตาสักอย่างนะคะ มันขัดขัดตานะคะ ก็เลยถอดขนตาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เลยไม่ เอ่อ อาจจะตาตีๆนิดนึงนะคะ <laughs> ดูสลับกันไปนะคะ แต่สิ่งที่คุณเข้ามาคุณจะได้ความรู้เน้นๆแน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณเข้ามาคุณจะได้ความรู้เนื้อๆแน่นอนค่ะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ <laughs> ครูยุ้ยคือยังหัวเราะเบิกบานพลังยังล้นเหลือค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ติดตามครูยุ้ยในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ แล้วก็ติดตามในช่อง เอ่อ แฟนเพจใน ในนี้นะคะ ใน Facebook นี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลย วันนี้จะมาแชร์มือใหม่สร้างตัวตนในแพลตฟอร์ม TikTok ทำอย่างไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีอะไรที่อัปเดตบ้าง วันนี้ครูยุ้ยมาไลฟ์ให้ความรู้ฟรีๆค่ะ ออกมาไลฟ์ให้ความรู้ฟรีๆค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าใครๆก็อยากจะมีรายได้ ใครๆก็อยากจะ ออกมาสร้างตัวตนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีรายได้เป็นที่รู้จักค่ะ ใน TikTok นะคะ ข้อมูลมีอะไรบ้าง ใน TikTok คือทำคลิปได้ง่ายค่ะ มันมีคลิปนะคะ สิบห้า วิ หนึ่ง นาที สาม นาที แค่เราถ้าเราไม่มั่นใจใน TikTok นะคะ มันมีเอฟเฟกต์ค่ะว่า เฮ้ย แค่กด Go Live เนี่ย แค่อัดคลิปอะก็มีเอฟเฟกต์แล้ว แล้ว step ต่อมาถ้าเพื่อนเรานะคะ ครบ หนึ่งพัน คน เราก็สามารถไลฟ์สดได้ค่ะ เราก็สามารถไลฟ์สดออกมาสร้างตัวตนในแพลตฟอร์ม TikTok ได้ step ต่อมานะคะ ถ้าเราอยากจะมีตะกร้านะคะ ก็ต้องให้เพื่อนครบ ห้าพัน คนถึงจะมีตะกร้าสินค้าของของเราเองนะคะ ใน TikTok ก็จะมีสินค้าที่ไป add เข้ามาเหมือนกันค่ะ สินสินค้าใน TikTok เองนะคะ ที่เราอยากจะเอ่ออยากจะขายของนะคะ อยากจะมีรายได้ใน TikTok นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าเอ่อครูนิดหน่อยขายหนังสือนะคะ แล้วก็มีคนสนใจหนังสือครูนิดหน่อย แล้วคุณไป add book ตรงนั้นมาในในช่องของตัวเองนะคะ แล้วคนตัดสินใจซื้อจากช่องของคุณเนี่ย คุณก็จะมีรายได้นะคะ จากตรงนั้นเปอร์เซ็นต์จากที่คุณขายหนังสือนะคะครูนิดหน่อยเป็นคนจัดส่ง อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟัง มันก็จะมีรายการในการหารายได้ในแพลตฟอร์มของ TikTok ค่ะ แล้วที่ใครมาเป็นสายโค้ชครูนะคะ หรือมือใหม่เป็นตัวแทนขายสินค้า อยากจะไปสร้างตัวตนในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ บอกได้เลยว่า ห้ามนะคะใน TikTok เนี่ยแตกต่างจาก TikTok แตกต่างจากในแพลตฟอร์ม Facebook มากนะคะ Facebook Page มาก เพราะอะไรนะคะ TikTok นะคะ ห้ามพูดคำว่ารวย ห้ามพูดคำว่าธุรกิจ ห้ามพูดคำว่าราคานะคะ นี่คือข้อมูลนะคะของ TikTok ห้ามพูดค่ะ ซึ่งครูยุ้ยนะคะก็ไปลองผิดลองถูกของตัวเองค่ะว่าอ๋อที่ช่องของเราเนี่ยโดนปิดกั้นเพราะว่าเราไปพูดคำว่าธุรกิจนะคะ พูดคำว่าธุรกิจแล้วก็ไปบอกราคา ฉะนั้นก็เป็นข้อระมัดระวังนะคะ เป็นข้อระมัดระวังถ้าเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่องเราโดนปิดปิดกั้นนะคะ ปิดกั้นการมองเห็น ให้เราสังเกตได้ง่าย ถ้าเราลงคลิปไป สาม วันแล้ว แล้วยอดวิวไม่ถึง หนึ่งร้อย นะคะ เขาบอกว่าโดนปิดกั้น แล้ววิธีแก้ไขยังไงนะคะ ถ้าเราผิดข้อเดียว ผิดคลิปเดียว มันก็จะพาไปทั้งช่องค่ะ มันก็จะโดนปิดกั้นไปทุกทุกๆคลิปที่เราลงใหม่ๆ อันนี้คือข้อมูลจากเล่าซือนะคะ ที่เขามาสอนใน TikTok นะคะ ก็ไปรับข้อมูลตรงนั้นมาแชร์ แล้วตัวเองก็เจอว่า เอ๊ะ เราลงคลิปไปทำไมยอดคนน้อยลงค่ะ ถ้าคุณอยากจะไปสร้างตัวตนใน TikTok นะคะ บอกได้เลยคุณจะต้องมีเวลาค่ะ ครูยุ้ยใช้เวลาอยู่ในนั้นทั้งวันค่ะ ทั้งวันตั้งแต่ตื่นเช้าเลยค่ะ ไปอยู่ในนั้นค่ะ ไปลุยพลังอยู่ในนั้น เพราะอะไร ถ้าวันนี้คุณไปลุยใน TikTok นะคะ มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนขายสินค้านะคะ คุณไปลุยใน TikTok เสร็จแล้วนะคะ คุณ นะคะ คุณจะต้องนะคะ ไปคอยคอมเมนต์ไปส่งกำลังใจ เขาอาจจะส่งของฝัน ส่งกำลังใจทักทายพูดคุยกับเรา ถ้าวันนี้ไม่เหมือนกับแพลตฟอร์ม Facebook Page นะคะ Facebook Page จะพูดคำว่าธุรกิจก็ได้ พูดคำว่ารวยก็ได้ ไม่มีใครดูหลักดูคนดูเราหลักหน่วยก็ไม่ได้เป็นไร แต่ในแพลตฟอร์มตรงนั้นเขาเปิดโอกาสสร้างปฏิสัมพันธ์ในคำความรู้จักในแพลตฟอร์มนั้นๆ เราจะต้องไปทำความรู้จักกับเพื่อนคนอื่นด้วย ไปพูดคุยไปทักทายไปส่งกำลังใจให้กับเขา และกฎกติกาก็คืออย่างน้อย ห้า นาทีที่เราจะไปดูช่องของคนคนนั้นนะคะ ไปส่งกำลังใจนะคะ ให้กับเขาไปทักทายกดหัวใจให้กับเขา ฉะนั้นนี่คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ในช่อง TikTok นะคะ มือใหม่ที่ไปสร้างตัวตนในนั้นนะคะ บอกได้เลยคุณจะต้องมีความอดทน ขยันมากๆ และก็ต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลา ไม่ว่าจะทำแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะคะ การทำเพจควรมีไว้ไหม ควรมีค่ะ ในแพลตฟอร์มเอ่อ Facebook นี้นะคะ ควรยังมีอยู่ไหม ควรยังมีอยู่ค่ะ เพราะว่าจะแตกต่างตรงที่ว่าเราสามารถโชว์รีวิวนะคะ สามารถมีอัลบั้มคอนเทนต์นะคะ สำหรับครูยุ้ยนะคะ Facebook Page ก็ยังอยู่ใน number one ในใจของครูยุ้ยนะคะ Facebook Page นะคะ แต่ใน TikTok มันแตกต่างตรงที่ว่า เอ้ย คนดูมีเยอะกว่านะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์เผื่อว่าจะมีโอกาสที่มีลูกค้าเข้ามาดึงดูด ให้เขาเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ ให้เขาได้มารู้จัก เอ่อ ข้อมูลในเพจเรา ฉะนั้นคุณจะต้องใช้เวลาในการลงมือทำค่อนข้างเยอะ ใช้พลังในตัวของเราค่อนข้างเยอะนะคะ ครูยุ้ยไปอยู่ในแพลตฟอร์มนั้นนะคะ เสียงจนหาย คือพูดทั้งวันค่ะนะคะ พูดทั้งวันมีจอขึ้นเล็ก คนนั้นเชิญ คนนี้เชิญนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่หลายๆคนนะคะ confirm ว่าครูยุ้ยเนี่ยคือเป็นคนที่มีพลังบวกมาก และก็เป็นคนที่เข้าใจชีวิตหลากหลายทุกอาชีพมากๆนะคะ อันนี้ที่ทุกคนชมเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ในแพลตฟอร์มใน TikTok นั้นนะคะ ได้กล่าวคำชื่นชมของครูยุ้ยนะคะ ใครที่มาติดตามครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ยเป็น number one ในเรื่องเลขศาสตร์ยาแรงนะคะ ในการเปลี่ยนเบอร์มงคลนะคะ ใครที่มาติดตามก็จะได้การพลิกชีวิตศาสตร์ตัวเลขค่ะ และความรู้ในเรื่องธุรกิจออนไลน์นะคะ ใน Facebook Page สามารถพูดได้คำว่าธุรกิจออนไลน์ ในยุคนี้การตลาดอะที่ครูยุ้ยมาทำเนี่ย วันเนี้ยถ้าเราเก่งเชี่ยวชาญ ในเรื่องศาสตร์ตัวเลข ถ้าเราไม่ทำการตลาด การตลาดคืออะไร การตลาดที่เรามาสร้างเพจ ให้คนรู้จักเรา เราไปสร้างตัวตนใน TikTok เราไปให้ข้อมูลใน TikTok หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายการตลาดค่ะ ฉะนั้นครูยุ้ยก็ใช้พลังความรู้สึกทั้งหมด ทั้งหมดทั้งมวลมาในเพจใน TikTok เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าอะไรครูยุ้ยนะคะ ไม่มีบ่อขุมทรัพย์ที่อื่นแล้ว ฉะนั้นออนไลน์คือทางรอดคือทางเดียวที่จะสร้างตัวตนให้กับครูยุ้ยได้นะคะ ออนไลน์คือทางรอด ฉะนั้นวันนี้ครูยุ้ยต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ จากที่ติดขนตาไม่เป็นก็ต้องมาฝึกติดนะคะ พัฒนาเพราะเชื่อว่าถ้าวันนี้เราไม่ใช่คนดังนะคะ ถ้าเราไม่ใช่คนดัง ฉะนั้นเราจงศรัทธาที่ตัวเราก่อน จงที่ศรัทธาในการมองรักตัวเองก่อน โดยการที่เฮ้ยถ้าเราออกกล้องมันเพิ่มความสวยให้นิดนึง เพิ่มมิติให้นิดนึง นี่คือการเสน่ห์หน้ากล้องในการออกกล้องเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานั่นเอง ฉะนั้นครูยุ้ยเป็นเด็กบ้านนอกนะคะ เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ก้าวกระโดดเข้ามาสู่ออนไลน์ และเป็นคนที่เอาจริงลุยจริงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพิ่งเข้าไปใน TikTok นะคะ แบบจริงจังนะคะ ไลฟ์แบบซ่าสามเวลาเลยตีห้าถึงหกโมง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะ บ่ายสามโมงนะคะ ถึงสี่โมงที่แบบว่าลุยจริงๆจังๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา เพียงอาทิตย์เดียวนะคะ ครูยุ้ยก็สามารถปิดออเดอร์ ปิด job ได้นะคะ จับเงินกลางอากาศได้ ฉะนั้นครูยุ้ยทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ ครูยุ้ยลุยเต็มที่ใช้เวลาอยู่ในกับครอบครัวนะคะ ซึ่งไม่ได้ไปดูแลครอบครัวเลย ลุยออนไลน์เต็มที่ใส่ใจกับออนไลน์เต็มที่ ถ้าใครจะเอาจริง ไม่ว่าจะลุยแพลตฟอร์มไหนก็ตาม คุณจงมีจุดยืนก่อน ว่าคุณมาทำอะไร คุณมาขายสินค้าอะไร คุณมาเป็นสายโค้ชครูอะไร ขอคนที่เอาจริงนะคะ ขอคนที่เอาจริง ขอคนที่เอาจริง ถ้าวันนี้คุณมาเป็นตัวแทนขายสินค้านะคะ <laughs> สวยมากนะคะ ครูปาล์มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทั้งวันนะคะ คนหลายๆคนก็คือเชิญเข้าไปช่องนั้นช่องนี้จนเสียงเสียงแหบเลยนะคะ คือตั้งแต่ตีสี่จนยันตีห้าเอ่อจนยันห้าโมงเย็นนะคะ ที่ทุกคนเอ่อไอ้นี่ช่องกับครูยุ้ยนะคะ คือเสียงจนแหบนะคะ ครูยุ้ยพูดตั้งแต่ตีสี่จนถึงห้าโมงเย็นนะคะ จนหน้าซีด <laughs> จนหน้าซีดขนาดขนาดเป็นรอบเดือนนะคะ เนี่ยขนาดเป็นรอบเดือนนะคะ ก็เลยอยากเอาความรู้ในในแพลตฟอร์ม TikTok มาเล่าให้กับทุกคนในในตอนนี้นะคะว่า ถ้าคนเอาจริงนะคะ จะต้องมีความอดทนตัวใหญ่ๆ ตัวโตๆเลยค่ะ ถ้าเราไม่เอาจริงบอกเลยไปยากค่ะ วันนี้ในแพลตฟอร์มกับ Facebook Page อะมันแตกต่างกัน จุดยืนของครูยุ้ยเนี่ยคือในเรื่องเลขศาสตร์ใช่ไหมคะ ครูยุ้ยไปแนะนำตัวไปบอกกับเขาครูยุ้ยไปช่องไหนนะคะ มีแต่คนเชียร์ครูยุ้ยมาแล้วครูยุ้ยมาแล้วครูยุ้ยเรื่องเบอร์มงคลใครใครที่ชอบเรื่องสายมูไปติดตามครูยุ้ยเพราะชุดสีเหลืองเลยค่ะ <laughs> เพราะชุดบรมครูผู้ให้นะคะ ชุดบรมครูผู้ให้ไปช่องไหนเขาก็ เอ่อชื่นชมเรานะคะ ชื่นชมเราแล้วเขาก็รู้สึกว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ เข้าใจในทุกๆอาชีพ เข้าใจในการสื่อสารเข้าใจในการพูดนะคะ ฉะนั้นวันนี้ครูยุ้ยก็เลยนำมาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะคะว่าครูยุ้ยลงมือทำจริงค่ะครูยุ้ยเพิ่งไปเมื่อวันที่ยี่สิบแบบจริงจังเลยนะคะครูยุ้ย เก่งในเรื่องเลขศาสตร์ครูยุ้ยมาทำการตลาดนะคะ ก็คือมาสร้างเพจนะคะ มาสร้างเพจ เพื่อว่าเพจเราทำอะไรเราสอนอะไรก็มาลุยเพจ แต่ทีเนี้ยหลายๆ คนไปลุยใน TikTok ครูยุ้ยก็เลยไปทดลองบ้าง ไปเรียนรู้ตัวเองบ้าง ลงไปลงมือทำบ้าง เลยไม่ได้มีเวลาไปดูแลครอบครัวนะคะ ถ้าอย่างที่บอกครูยุ้ยเป็นหลักฐานจริง ๆ ว่าวันนี้ถ้าเราไม่ดีจากภายในสู่ภายนอก คุณทำอะไรก็ไม่มีโอกาสที่จะสำเร็จ ฉะนั้นครูยุ้ยได้สามีดีที่เขาไม่เคยว่าเฮ้ยเธอทำไมเธอไม่ซักผ้าเลยทำไมเธอไม่ทำงานบ้านเลยนะคะ แต่ครูยุ้ยตื่นตีสี่ไปไลฟ์ตีห้าวันนี้ทั้งวันครูยุ้ยพูดทั้งวันจนจนเสียงแหบเพิ่งจะลงไลฟ์เมื่อสักครู่นี้นะคะเพิ่งจะลงไลฟ์ลงไลฟ์ของตัวเองคนอื่นก็ขอเชิญไปพูดคุยไปให้ข้อข้อคิดนะคะหลาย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 ช่องเลยนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ กินข้าวก็คือแค่สิบโมงครั้งเดียวนะคะ กินข้าวแค่สิบโมงครั้งเดียว <laughs> คือแบบว่าลุยเต็มที่แล้วมันสนุกมาก มันสนุกมาก สุดยอดค่ะครูยุ้ยนะคะ TikTok สุดยอดจริงค่ะ ขอบคุณครูปามากๆค่ะ ทีนี้ครูยุ้ยก็เลยอยากจะนำแชร์ตรงนั้นว่า TikTok ไม่ให้พูดคำว่าธุรกิจ TikTok ไม่ให้พูดคำว่ารวยนะคะ TikTok ไม่ให้พูดคำว่าธุรกิจ ไม่ให้พูดคำว่ารวย ไม่ให้พูดคำเอ่อราคา ฉะนั้น Facebook Page มันยังคงจำเป็นอยู่ไหม มันคงยังจำเป็นค่ะ ถ้าเราไปดังในแพลตฟอร์มนะ ถ้าเราไปดังในแพลตฟอร์มนั้น เราสามารถนะคะ ดึงลูกค้าของเราอะเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ว่าเราทำอะไร เรามีตัวตนจริง เรามีรีวิวนะคะ ได้เห็นภาพ ได้เห็นการตลาดระดับพรีเมียมค่ะ ในเพจอะยังคงเป็น number one อยู่นะคะครูยุ้ยบอกได้เลยว่าในเพจยังคงเป็น number one แต่วันนี้ถ้าคนเรานะคะ ไม่รู้วิธีในการทำการตลาดว่าตรงไหนเราควรจะสร้างจุดยืนตรงไหน ถ้าวันนี้ Facebook Page เรายังไม่ถนัด เราลองไปสร้างตัวตนใน TikTok ดูนะคะ TikTok สำหรับมือใหม่ก็คือทำคลิปวิดีโอได้ง่ายนะคะทำคลิปวิดีโอได้ง่าย สอง ถ้าเพื่อนครบ หนึ่งพัน คนก็สามารถไลฟ์สดได้ ห้าพัน คนถึงสามารถสร้างตะกร้าได้นะคะ ตะกร้าร้านค้าที่คุณขาย แต่มือใหม่เยอะนะคะ มือใหม่เยอะ ฉะนั้นเราจะต้องไปสร้างตัวตนก่อนว่าคุณอะมาทำอะไร ขายอะไร ช่วยอะไรเขา พอถ้าเขาถูกจริตกับเรานะคะ เราสามารถเอามาสู่แพลตฟอร์มเพจได้ค่ะ เอามาสู่แพลตฟอร์มเพจได้ แต่ให้เราไปส่งกำลังใจ ไปส่งคอมเมนต์ ไปทักทายกับผู้คนในแพลตฟอร์มนั้นได้นะคะ ฉะนั้นครูยุ้ยถึงรู้ถึงปัญหาคนที่ออกมาสร้างตัวตนในตอนนี้นะคะว่า มือใหม่ไม่มีใครรู้อีกมากมายในตอนนี้นะคะ ฉะนั้นครูยุ้ยเลยอยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะ มาแชร์แบ่งปันในแพลตฟอร์มนี้นะคะว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเราอยากจะเอาจริงในออนไลน์ เราต้องลุยค่ะ เราต้องเราต้องลุยค่ะ เราต้องทำภาพเป็น เราต้องทำคลิปเป็น เราต้องไลฟ์เป็นค่ะ ฉะนั้นวันนี้มันมันคือวิธีทางลัดแล้วค่ะ มันคือวิธีทางลัดที่ครูยุ้ยนำมาส่งต่อให้กับทุกคนฟรีๆ จากประสบการณ์ตรงของตัวเองด้วย ไปทดลองตัวเองด้วย และก็ลุยเอาจริงด้วย เพราะว่าครูยุ้ยไม่มีบ่อขุมทรัพย์ที่อื่นแล้วนะคะ ครูยุ้ยไม่มีขุมทรัพย์ที่จะไปเอา เอ่อรอสำรอง ถ้าเรามีเงินสำรองแสนสองแสนเนี่ย วันหนึ่งเราใช้ไปใช้ไปใช้ไปมันก็หมดจริงไหมคะ ถ้าวันนี้คุณไม่เอาจริงนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่เอาจริงแล้วจะไปเอาจริงตอนไหน ถ้าวันนี้ เราไม่ทำก็มีคนอื่นมาแสดงตัวตนอยู่ดี ฉะนั้นเราจงเป็นยืนหนึ่งในดวงใจของคนค่ะ ว่าเราทำอะไรเรามีจุดยืนอะไรที่มาแชร์ส่งต่อให้กับผู้คนนะคะ ฉะนั้นวันนี้ครูยุ้ยเอาตัวเองมาเป็นหลักฐานให้กับทุกคนดูนะคะว่า พูดคุยตั้งแต่เช้าจนแบบว่าหน้าซีดเลยคือเป็นรอบเดือนด้วยนะคะ เป็นรอบเดือน อันนี้คือพูดแบบเรียวๆสไตล์ให้ทุกคนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กบ้านนอกนะจะมาเป็นแรงผลักดันแล้วทุกคนจำไลฟ์นี้เอาไว้ให้ดีนะคะ ทุกคนจำไลฟ์นี้เอาไว้ให้ดีว่าฉันจะเติบโตไปทุกวันทุกวันค่ะ ฉันจะดีขึ้นในทุกวันทุกวันค่ะ ฉันจะก้าวกระโดดไปทุกวันทุกวันค่ะ แล้วฉันจะจับเงินล้านให้กับทุกคนดูนะคะครูยุ้ยจะจับเงินล้านให้กับทุกคนดูว่า วันนี้ครูยุ้ยเอาจริงค่ะครูยุ้ยไม่ได้มีบ่อขุมทรัพย์ที่ไหน เรียนรู้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เกิดการลงมือทำจากที่ติดขนตาไม่เป็นก็มาติดขนตา จากแต่งตัวไม่เป็นก็มาหัดแต่งตัวนะคะ ผมทรงผมไปทำสีสองสามรอบ เพื่ออัปเดต รู้ว่าเรายังไม่ใช่คนดัง รู้ว่าเรายังไม่ใช่คนดัง ฉะนั้นครูยุ้ยก็ต้องมาเอาจริงค่ะ ครูยุ้ยก็ต้องมาเอาจริงในยุคนี้ค่ะ ครูยุ้ยลุยทุกอย่างค่ะ ลุยทุกอย่าง ทำทุกอย่างเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะ ไม่หักโหมตัวเองค่ะ ไม่หักโหม แต่เผอิญว่าเราไปเห็นลมใต้ปีก เราไปเจอเพื่อนมากมายในนั้นว่า เฮ้ย ยังมีคนให้กำลังใจเรา มีคนชื่นชมเราในตัวตนของเรา จริตที่โดนใจกับเรา ฉะนั้นถ้าคุณถูกจริตกับครูยุ้ย ลูกค้าไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราเสมอไป จำไว้ให้ดีนะคะ ลูกค้าไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของลูกค้าขออภัยค่ะ ลูกค้าหลายๆคนไม่ใช่กลุ่มของเราเสมอไป ฉะนั้นกลุ่มที่จะใช่คือกลุ่มคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง กลุ่มคนที่เอาจริง กลุ่มคนที่กล้าที่จะมาเจอกับครูยุ้ยนะคะ มีความเชื่อเรื่องในสายมู มีความเชื่อเรื่องในเลขศาสตร์ ที่อยากจะก้าวกระโดดเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ใครเจอครูยุ้ยคนนั้นโชคดีค่ะ ใครเจอครูยุ้ยคนนั้นโชคดี ใครที่ได้เปลี่ยนแปลง นะคะ และก็ได้เป็นลูกศิษย์กับครูยุ้ยนะคะ ในการเปลี่ยนเบอร์มงคลรับรองว่าครูยุ้ยไม่เคยทิ้งใครนะคะ ครูยุ้ยไม่เคยทิ้งใคร ดูแล take care ทุกคนอยู่เสมอนะคะ ใครที่เปลี่ยนเบอร์กับครูยุ้ยไป ครูยุ้ยใส่ใจและดูแลอย่างดีค่ะ เพราะว่าอะไรเรามาจับมือกันนะคะ มาจับมือกันสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใด ๆ ก็ตามนะคะครูยุ้ยจะนำพาให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ไม่มีความอิจฉาริษยาจะเป็นลมใต้ปีกใครเก่งสิ่งไหนนะคะ คอยส่งแรงเชียร์คอยส่งกำลังใจให้กับเขา ฉะนั้นวันนี้ความคลื่นอิจฉาริษยากลัวคนได้ดีไม่มีค่ะ เพราะยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ฉะนั้นถ้าใครมาเป็นครูบาอาจารย์แล้วมีคลื่นความอิจฉาริษยาบอกได้เลยว่า คุณทำได้แค่นิดเดียวนะคะ คุณทำได้แค่นิดเดียวดังได้แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ตกระดับค่ะ ถ้าคุณมาเป็นครูบาอาจารย์ตัวจริง คุณจะต้องเป็นผู้ให้ และคอยมาเป็นแรงบันดาลใจเป็นลมใต้ปีกให้กับคนคนหนึ่ง ให้เขาได้ก้าวกระโดดต่อไปค่ะ ถ้าวันนี้คุณมาเป็นคนที่อิจฉาริษยานะคะ แฝงด้วยความคิดลบ บอกได้เลยว่าคุณ ดีดีแค่ดังได้แค่แป๊บเดียว ดีดังได้แค่แป๊บเดียว รวยอะไรไม่เท่ากับรวยของการให้สติปัญญาและระงับอารมณ์โมโหโกรธของตัวเองได้ เข้าใจในสถานการณ์ของคนได้ เข้าใจถึงความรู้สึกของคนได้ แต่ละคนเจอปัญหาไม่เหมือนกัน เจอชีวิตแต่ละปัญหาไม่เหมือนกัน ใครเจอครูยุ้ยคนนั้นโชคดี ครูยุ้ยพาทุกคนปลดล็อกชีวิตภายในของตัวเอง ปลดล็อกภายในใจของตัวเอง ฉะนั้นคลิปนี้ไลฟ์นี้หวังว่าจะเป็นแรงสั่นสะเทือนให้กับทุกคน ใครมาฟังย้อนหลังคนนั้นจงแชร์ส่งต่อไปให้กับเพื่อน ใครใจใครเจอไลฟ์นี้นะคะ ฟังย้อนหลังนะคะ พิมพ์คำว่าย้อนหลังมานะคะ แล้วทุกคนจะได้ข้อคิดไอเดียดีๆ จากไลฟ์นี้นะคะ แล้วจะเห็นครูยุ้ยดีขึ้นไปในทุกวัน วันนี้ขออภัยในความหน้าซีดนิดนึงนะคะ แล้วก็ขนตาขนตาเอ่อ เพิ่งจะถอดไปเมื่อสักครู่นี้พอดีว่ามันเคืองตานะคะ เพราะว่าไอ้นี่หน้าจอมองไอ้นี่ทุกวันนะคะ ช่วงแบบว่าเหมือนว่าคุยหน้าจอเนี่ยแล้วมันขัดขัดดวงตานะคะ อยู่ในในในห้องแอร์นะคะ ก็เลยออกมาสูดอากาศด้านนอกนะคะ มาสูดอากาศด้านนอก ฉะนั้นก็ขออภัยต่อไปครูยุ้ยจะ ให้ตัวเองสวยดูดีอยู่ตลอดเวลานะคะ บอกได้เลย ฉะนั้นก็พักผ่อนให้เพียงพอกันนะคะ ทุกคนแล้วเรามาจับมือลุยไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับไอเดียนะคะ ในข้อมูล TikTok นะคะ ใครเอาจริงไปเจอกันนะคะ ใครเอาจริงทั้งแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะ ลุยทั้งสองแพลตฟอร์มค่ะ ใครที่ยังไม่ถนัดก็เอาอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนก็แล้วกันนะคะ เอาสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าชำนาญ เอาเอาที่รู้สึกว่าตัวเองเพิ่งเริ่มต้น เอาสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณครูปาล์มบรมครูผู้ให้นะคะ รักครูปาล์มสุดใจเลยนะคะ เป็นครูของครูยุ้ยนั่นเองนะคะ ครูสอน digital art นะคะ สอนทำภาพ ใครที่อยากระดับฝีมือแบบขั้นเทพนะคะ ไปเรียนกับครูปาล์มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย